ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามสายๆครับผม วันนี้เราก็มาติดตามช่างสิงห์ครับ ทำอะไรครับ ปะผุป่ะ
ครับปะขอบกระจกครับ
อัน ปะผุก่อนเลยป่ะ
ครับแม่ ปะแล้วมันจะได้ไอ้ คนก็เล็กไล่ๆทีเดียว
ไล่ทีเดียว จบทีเดียว
แม่น แล้วก็จะไปโพด ไอ้เปโพโพ
<laughs>
ถ้าเขาบอก
เออ
ไล่ก็เล็กก่อนเนี่ยจุด ถ้าปลาที่หลังเลย ที่โป้ถือเละเอ้ยถือความร้อนก็จะหลุดออกครับ
อืม
ดีนะ
นั่นแหละ อัน อันนี้มันยังอยู่ป่ะนี่ อันข้างหน้ามันนี่
ฮะ
ยังอยู่ไหม
ตรงนี้นะ
นั่นแหละ เฮ้อเฮ้อไอ้ข้างในเออ นั่นแหละ
อยู่ครับคุณ
อยู่ป่ะ
ครับ เดี๋ยว
เออ มันก็อยู่ครบได้ล่ะ
ครับ เออโอ้
ช่างสิงห์ จะ จะไล่ปะผุก่อนนะครับ ยังไม่โป๊ะ ไอ้ตรงนั้นทำไมมันไอ้นั่นได้เนาะ ทำไมน้ำมันเข้าได้เนาะ หรือต้องเคาะเข้าไปอีก
บอครับมัน ไม่ได้ล่ะ
มันทำไมลูกยางมันอ้าได้
จ้างในอ่าหรือว่า
อืม
ยังมันได้โดนหรือเปล่า โดนน้ำหรอมั้ง
ว่าแม่นมันต้องเคาะเข้าไปหน่อยป่ะ
หรือเอาหัวไว้ตากแดดไอ้ตากแดดตากน้ำนี่สิตากฝนหนาฝนนี่สิ
เคาะเข้าไปหน่อยป่ะ
ตัดออกครับตัดออกตีลูกปั๊ม
อืม วันนี้ก็เป็นงานละเอียดของช่างสิงห์อีกแล้ว งานเคาะขึ้นรูป
ถ้าไว้ฝนเดียวถ้าน้ำเข่า ทุก น้ำเข่าตลอดกูเลยเด็ก
เออ
แต่มันกินไว้ไว้
นั่นแหละ
ถ้าน้ำขังตลอดนะ
ได้ใส่ปุ๋ยป่ะว่านน่ะ ฮะ
ฮะ
ได้ใส่ปุ๋ยป่ะ
ใส่ครับ ใส่ขวดขวดเก้าดิ
โอ้ยงามเลยเนาะ คือจะเอาสักตัน คือจะเอาไร่หนึ่งนี่จะเอาสามสิบตันป่ะ
<laughs>
<laughs>
ได้ก็ดี
เห็นฝน
จัก ลองมึงลองเฮ็ดมึง
ปลูก ปลูกถึงไร่ไหม
ก็ประมาณไร่สองไร่ครับ
โอ้ สองไร่คืออยู่
ครับ
สอง สองไร่นี่ มันยังไม่ได้นี่ ต้องได้ประมาณสิบตัน สองไร่อะ
จักละผมก็ลองเฮ็ดดู
ไร่ละห้าตันเนาะ <laughs>
ลอง
พูดไปแล้วหัวเราะอีก <laughs>
ผมจะไปขุดตอนมันแพงๆตอน
เอ้า
ไม่เจอ
ถูกๆยังไม่ขุด
อาจารย์ชายมาแล้วบ่ โอ้กินข้าวมายังครับ
<laughs> อีกแล้ว กินกินแล้วกินยาเรียบร้อยแล้ว
กินข้าวกินยาเรียบร้อยเนาะ
ใช่
โอ้
<laughs>
วันนี้ทำไมได้มาแต่เช้าจังเลยครับวันเนี้ย
ก็มาดูช่างสิงห์ว่าช่างสิงห์จะโปหรือจะเคาะก่อน
อ๋อ มาดูช่างสิงห์
ใช่ มาติดตามมาติดตาม
อืมมา
ตามติด
มาให้กำลังใจเนาะ
มามาติดตามตามติดช่างสิงห์จะ ทำแบบไหน
อืม มาติดตาม
ก็
มาให้กำลังใจแล้วก็ให้ความแนะนำช่างเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ตรงไหนถ้าช่างทำไม่ดีก็จะได้ติ จะได้บอกช่างเนาะ
ไม่บางบางทีอะไรนะช่างสิงห์เนาะที่เขาว่าหัวเดียวดีกว่ากัน ดีอะไรนะสองหัวดีกว่าหัวเดียวเนาะ
อ๋ออันนกนกสองหัวนะ
<laughs>
หัวเดียวก็เทียมรีบ
เห็นคำสุภาษิต
นกสองหัวนะ
ไม่นกสองหัวก็ดีเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ดีนะ
อ๋อ
<laughs> แต่ต้องรู้แต่ต้องรู้จัก ไอ้หลบหลีก <laughs> รู้จะเอาตัวรอด
การเอาตัวรอด
<laughs>
ไป
ไปไหนอ่ะ
ไป
ดีเสียดีอย่างเสียอย่าง
ดูงานหน่อย
ยัง
ไป
เดี๋ยวจบคลิปก่อน
มันสายแล้วเนี่ย
จบคลิปก่อน เดี๋ยวจบจบคลิปช่างสิงห์เนี่ยก่อน
อ๋อตอนเลยอีกนานไหมครับกว่าจะ
ไม่ไม่นานครับเหลืออีกไม่กี่นาทีหรอกครับครับครับ
อ๋อไม่นานเนาะ อ๋อ
ก็ไปถูไอ้นั่นก่อนไป
อืมมันจะไปแล้วเนี่ยเขารออยู่เนี่ย ไป
ไปไปเดี๋ยวผมจบคลิปรถอยู่ไหนรถอยู่หน้าบ้านป่ะ เดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวตามไปครับ ติดเครื่องปั๊มลมคอยเลย <laughs>
ไปทางใดอีกครับ
อะ
ไปทางใดอีก
ไปไม่รู้เขามีงานตรงไหนหรอกดูมีงานวิ่งตรงไหนหรอกจะไป จะไปดูงาน รถวิ่งได้หรือเปล่า
คืออยู่ ทำงานตลอด งานมาเงินมา
ถ้าได้แต่ได้ ออกเรื่อยๆมันก็ดี
ครับนี่
มัน นั่นไป
มีงานมีเงิน
ฮะ
มีงานมีเงิน
นั่นแหละ มันก็พอได้เงินใช้ย้อนเลย
มันก็จะทำมาหา วิธี เรียกอะไรเอาตัวรอด
อืมมันถ้า
วิธีเลี้ยงชีพ
ถ้ามัน มีงานมามันก็พอได้
ครับ
เดือนหนึ่งเฉลี่ยหาค่า
คนเราทุกวันนี้ขาดตังค์ไม่ได้นะ
หักหัก
ขาดเงินแล้ว อยู่บ่ได้
อืม
ทักษิณทำไมเพลงเงียบเปิดเพลงนะ
เย
ฮะ
้
แนวเราเรียกร้องแล้ว
แปะแปะอ่า
เงียบไปเปิดเปิดเพลงหน่อยเร็ว
แปลว่าตาหายปวดแล้วนี่ ยังคุยหัวเราะได้นี่
มาแรกนึกว่าเมาค้าง นอนเปียอยู่โอ้
แหม
เราขวดน้อยขวดเดียวก็ดีเลยเมาค้างเลย
ไอตอนตอนตอนเย็นนี่
ไปว่าบ่ไป
ไอตอนเย็นนี่กินเหล้าร้องไห้ไปด้วย พอตอนเช้ามาหัวเราะแก๊ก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 นี่ เอ๊ะ
แล้วเปิดเพลงเลย กูบอกให้สิก่อนแล้วไม่ถึง มันมันพูดเลย ถ้าเอาไว้ ก็เหมือนรถเอาไว้ตากฝนนี่แหละฝนเดียวหูเลยไง
อืม
ฝนเดียวหมายถึงฝนเดียว หน้าฝนนี่ไง
นั่นแหละ ครับ
เออโอ้โห เอา อยู่ข้างหน้า
อืม ไม่ใช่ธรรมดาครับช่างสิงห์ ปลูกมันนี่จะเอาไร่ละห้าตันไปเลย
ทำ
เอาให้รวยทีเดียวไปเลย
ไม่เราทำสำรองไว้ สำรองไว้หน้าเลี้ยงไงทุกทุกทีหน้าเลี้ยงปิดปิดหน้ายางก็ไม่มีรายได้ ไม่มีไอ้อะไรทำไง แล้วตอนนี้เราก็เออถ้าหน้าเลี้ยงว่าเออนั่นเราก็จะขุดมัน
แต่แต่ถ้าน้ำมันไม่ค่อยขังแต่ถ้าน้ำไม่ขังน้ำไม่อะไรอะหัวมันก็งามอยู่ ถ้าปลูกมันขวบอ่ะ
ครับ
สิบสองเดือนอ่ะ
ครับ ถ้าน้ำถ้าน้ำไม่ขังแมนปลูกมันขวบดี
แต่แต่น้ำไม่ขังแต่ถ้าน้ำมันขังอ่ะ
ถ้า ถ้าที่มันที่มันสูงนะ
มันตาย ต้นมันตาย
ครับ
เวลามันเวลามันลงหัวปุ๊บน้ำขังปุ๊บนี้ต้นมันจะตาย
ครับ เราต้องเขาเรียกอะไร
อืม แต่แต่ถ้าดินมันน้ำมันไปเร็วมันก็ไม่เป็นไร
ถ้ามันมีถ้ามันมีหลายเราก็
ข้างล่าง ข้างล่างดินลูกรังไหมอ่ะ
ไปขุดหน้าเลี้ยงได้ไง
นั่นแหละขุดหน้าแล้งอ่ะ
ครับหน้าเลี้ยงราคาดี
ช่วงช่วงช่วงเราคอยราคาได้ไง
ครับแม่แต่ถ้าเรามี
อืม
นั่นเราก็ต้องได้ซื้อพันธุ์ใหม่มันมันใหม่
นั่นแหละ
อย่างนั้นมันลงทุนเริ่ม
ก็บำรุงต้นมันหวะเอาต้นงามๆจะได้ต้องไม่ต้องซื้อพันธุ์เนาะ บำรุงต้นฉีดพวกฮอร์โมนฮอร์โมน
เห็นไหมมาขุดช่วงนี้ขุดช่วงนี้ราคาตก
ฮะ น่ช่วงนั้นหน้าฝน
ผมคิดไว้
มันมันไม่ค่อยมีแป้ง
ผมคิดไว้อย่างนั้นเลยว่าจะขุดหน้าแล้ง เอาราคาดิ
มันมันไม่ค่อยมีแป้งไง
ครับ แม่นนาฝนบ่ค่อยมีมันอ่อน
อืม
เขาก็เลยลดราคา
อืม
บางเทีเพิ่นก็บ่อยากให้ปล่อยพื้นที่นาถิ่มว่างเปล่าเนาะ
นั่นแหละ มีที่อ่ะถ้าขยันนะยังไงก็ก็ได้อ่ะ ปลูกมันนะอย่างปลูกลงทุนเราก็นับลงทุนไปอ่ะมันก็ไม่ถือว่าไม่ขาดทุนหรอ ยังไงก็ได้
ปลูกผักขายปลูกหยังขายนี่ก็ถือว่าบ่ขาดทุนนะ
ใช่ไหม อืมมันไม่ค่อยขาดเท่าไหร่หรอก
ผมก็ลอง
ยังไงมันก็เสมอต้นเสมอต้นเสมอปลาย
ตอนนั้นผมปลูกผักบุ้งยางงามเลย
ผักบุ้งก็ขายได้นะ
ขายดี
นั่นแหละ เอาไปนั่งตลาดแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ แต่ผักบุ้งเนี่ยถ้ายาวเกินไปก็ไม่ดี
การค้าขาย
ต้องแบบพอประมาณ ต้นอ่อน
การค้า ครับ การค้าขายต้องอดทนเด้
ๆโอ้
บ่อดทนโอ้
อ่ากำไรดีอ่ะ
บางเทีนั่งอยู่มื้อหนึ่งบ่มีไผมาซื้อก็มี อีหลี
<laughs> แต่ถ้าคนเข้ามานี่แป๊บเดียว
ครับ ผมไปขายอยู่
อืม
โอ้เซ็งเลย
อ่าเดี๋ยว
บ่ได้เซามือเลยพัดแมงวัน
เดี๋ยวเราไปดูงานก่อนครับ เดี๋ยวเสียตินก็คอยนานแล้วสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ